สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็มีสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆเรื่องการปลูกเสาวรสตั้งแต่เริ่มต้น ไปชมกันเลยนะครับ คลิปนี้เก็บภาพบรรยากาศเรื่องของการปลูกเสาวรสตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ มาฝาก ให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับ ได้รับชมนะครับ ในเรื่องของต้นเสาวรส ระยะ ห่างและก็ระยะเคียงเรื่องของการปักเสานะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นนะครับ ในการที่เราจะปักเสากันก่อนเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เรื่องของเสาที่เราจะปักเนี่ยครับ เสา จะสูงสองเมตรห้าสิบนะครับเพื่อนๆปักไปในดินห้าสิบเซนเหลือเหลือโผล่พื้นดิน อยู่ประมาณ สองเมตรนะครับ ระยะห่างนะครับเพื่อนๆระยะห่างจากเสานะครับ สามหรือสี่เมตรก็ได้ตามเนื้อที่ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆ เพื่อนๆจะเอากี่ต้นนะครับสามหรือสี่นะครับ ส่วน ระบบน้ำนะครับ เราจะวางที่โคนต้นเลยนะครับ ใช้ สปริงเกอร์ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆ หรือ จะเป็นหัวผีเสื้อก็ได้นะครับเพื่อนๆ โดยการวางเมนของน้ำนะครับเพื่อนๆ การวางเมนน้ำนี่เราจะวาง เมนใหญ่นะครับ ใช้ท่อสองนิ้วนะครับเพื่อนๆ แล้วแยกซ้ายขวาแบบนี้ครับ ใช้ท่อสองนิ้วแยกซ้ายขวาแบบนี้นะครับ นะครับ เราก็จะวางเมนยาวกลางไร่เลยนะครับเพื่อนๆ กลางไร่จนสุดนู้นเลยครับ สุดตรงนู้นเลยนะครับเพื่อนๆ ระยะของต้นที่จะปลูกนะครับเพื่อนๆ เสารถห่าง สามถึงสี่ เมตร นะครับ ก็ได้เพื่อนๆ แล้วแต่เพื่อนๆจะสะดวก ต่อพื้นที่เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีพื้นที่มากจะใช้สี่คูณสี่ก็ได้นะครับ เพื่อให้กิ่งเขาได้แผ่กระจายนะครับ ในหนึ่งไร่นะครับเพื่อนๆ จะปลูกเสาวรสได้ หนึ่งร้อยต้นนะครับ ไม่ขาดไม่เกินครับประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ไปดูว่าเพื่อนๆอยากจะปลูกเท่าไหร่นะครับ กับเสาวรสนะครับ ตัวนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับเพื่อนๆ ใต้ต้นเสาวรสที่ปลูกเนี่ยนะเพื่อนๆขุดเป็นท้องกระทะนะครับเพื่อนๆ กว้าง เท่าไหร่ยิ่งดีนะครับ เป็นท้องกระทะใบบัวนะครับเพื่อนๆ แล้วเพื่อนๆก็ ใส่ อาหารหรือ ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักที่เย็นแล้วนะครับเพื่อนๆ ใส่ไปให้เต็มท้องกระทะเลยนะครับเพื่อนๆ ให้เต็มนี่เลยครับ จนเสมอพื้นดินหรือมูลขึ้นมานะครับ แล้วเพื่อนๆเอาต้นเสารถไปตั้งและมูลดินขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าคลังอาหารนะครับเพื่อนๆ ทุกต้นของเสาวรสต้องทำคลังอาหารนะครับ เสาวรสจะเจริญเติบโตดีมากนะครับ แล้วก็พื้นที่ไม่ควรจะเป็นน้ำซับ หรือน้ำท่วมขังนะครับเพื่อนๆ ถ้าเป็นน้ำเพื่อนๆก็ ควรจะยกระดับขึ้นมานะครับ ส่วนการทำค้างด้านบนเพื่อนๆ เราได้เตรียมไม้ไผ่ไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ ไม้ไผ่นะเพื่อนๆ วางไปบนนี้นะครับเพื่อนๆ แล้วล็อกด้วยเหล็กนะครับ แล้วก็ เราจะมีเชือกหรือ ลวด มัดอีกทีก็ได้นะครับเพื่อนๆ เวลาปลูกเสาวรสเพื่อนๆปักไม้ไม้ลวก ไว้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ เอาไว้ให้เสาวรสขึ้น ขึ้นไต่ขึ้นค้างนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะเก็บบรรยากาศนะครับ และติดตามเสาวรสมาฝากเพื่อนๆระยะที่สองต่อไปนะครับ เห็นไหมนะครับในการปลูกเสาวรสตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ผมก็จะเก็บภาพและบรรยากาศนะครับ เอาไว้ให้เพื่อนๆได้ เพิ่มเติมความรู้นะครับ กับท่านใดที่จะปลูกเสาวรสนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ เรื่องของการปลูกเสาวรสนะครับ เพื่อนๆสอบถามว่าปลูกเสาวรส กี่เดือน ถึงได้เก็บผลผลิตนะครับเพื่อนๆ เสาวรสปลูกประมาณ ไม่เกินหกเดือนออกดอกนะครับ รอไปอีกสองเดือนเสาวรสแก่เริ่มเก็บผลผลิตผลิตได้นะครับ กลมๆก็คือแปดเดือนนะครับ หลังจากนั้นก็เก็บได้อีกสิบเดือนนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆจะดูแลนะครับ เพื่อนๆก็จะได้เสาวรสที่เป็น แปลงแบบนี้นะครับเพื่อนๆ แปลงใหญ่แบบนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆรับชมด้วยนะครับ เก็บภาพบรรยากาศการปลูกเสาวรสตั้งแต่เริ่มต้นมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ เราไปตามชมกันเสาวรส จะมีพัฒนาการอย่างไรนะครับ ครับคลิปนี้ประโยชน์นะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ กดเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชม ขอบคุณกำลังใจเพื่อนๆทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีนะครับเพื่อนๆ